ต้องถามคำถามคุณออยมี3คำถามมาแรก เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่และก็ระบบของจุลินทรีย์ทั้ง16พดของอาจารย์พจน์ที่เป็นน้ำหมักที่ฉีดทางใบด้วย มันเป็นยังไงบ้าง
มัน
เมื่อก่อน
ขึ้นช้าค่ะ
ต้น
มันแม่นค่ะแล้วใบเพิ่นสิโลดเร็วค่ะ
ใบหล่นเร็วร่วงเร็ว
ใช่ ร่วงเร็ว
ครับ
อันนี้มันสิใบแหลกแล้วก็แดดแดดแห้งเพิ่นบ่เหี่ยว
ใบ เอาไม่เหี่ยวสู้แดด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทางดินนะครับดิน
ดิน
เนื้อดินที่
เนื้อดินซุยกว่าเก่าค่ะ
อ๋อดินคือดินซุย
แม่นค่ะ
แล้วที่สำคัญเห็น ไส้เดือน
แม่นค่ะ
ไส้เดือนเยอะเลยมูลไส้เดือนเต็มไปหมดเลยทั้งเล็กทั้งไส้เดือนใหญ่
แต่ก่อนถ้าเราไม่โรยดำๆสารปรับปรุงดินนะคะ
นะครับ สารปรับปรุงดินครับ
มันจะคุยยากจักหน่อยเดือนนี้สิคุย
ดินมันจะแข็ง
ค่ะ
มันจะด้าน
ดีกว่าปีที่แล้ว ไส้เดือนกำลังขึ้น
นะฮะดูไปเดินไปดูตรงนั้นนะไส้เดือนนะครับ6 โลตัวนี้จะได้10 โล
ครับถูก แต่ถ้าตัวนี้20เมื่อไหร่ปุ๊บต้นนี้เต็มที่ก็16 7ได้แค่นั้น
เพราะอะไรอาจารย์ลองให้
แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งที่อยู่ภายใน
เปอร์เซ็นต์แป้งอ๋อความหนาแน่น
นะ ความหนาแน่นที่อยู่ภายใน
ครับอาจารย์
คือพวกนี้นี่มันยกขึ้นมาปุ๊บนี่3 วันมันเหี่ยว เห็นไหมเรายกขึ้นมาอู้หนัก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 สั่งเลย17
น้ำ
กิโล16 กิโล
ครับ
ต้นนี้มี4-5 หัวเองหรอกแต่มันหนัก20 กิโลได้แต่เดือนหนึ่งก็ไม่เหี่ยว
หนักนาน
หนักนานเพราะว่าเปิดไปความหนาเนี่ยแป้งแป้งอยู่นั่นเนี่ยนั่น้
อันหนักอัน โอ
ถึงบอกว่า มันท่อนแรกเนี่ยอย่าลืมว่านี่เห็นบ่นี่ ธาตุอาหารที่ข้องข้างอยู่หมองเงาเงามันเนี่ยบริเวณแถวนี่ที่เฮาไปปลูก
ครับ
ค่ะ
มันยังปล่อยไปไม่หมด
ครับ
เหล็กสังกะสีทองแดงโมลีน้ำแมงกานีสนิกเกิลโบรอนคลอดินมันไปบ่ได้หลายผู้ดิเจ้ากินผงชูรสเจ้าตักซ้อนกินบ่
บ่
เห็นบ่ มันกินบ่ได้เพราะมันกินบ่ได้หมดมันก็เลยค้างอยู่นี่บาดนี้มันไปเสียบลงปุ๊บมันออกห้างปุ๊บมันเลยเป็นหัวแล้วหัวมันก็เลยได้พวกนี้เร็วพวกนี้กลัวใบมันสิสังเคราะห์แสง
ครับ
กลัวมันจะส่งไป
ครับ
มันต้องยืดเวลาให้กันในวันนี้ต้นนี้มันไม่จำเป็นไงมันอยู่ตรงนี้มันส่งได้เลยเพราะมันอยู่ค้างอยู่ท่อนแรก มันในท่อนสองตรงนี้มันเหลือแค่นี้เห็นไหมเนี่ย
ครับ
มันก็มีนิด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 หน่อยกลัวมันจะสะสมพอแต่พวกนี้มันสะสมเป็นตั้งแต่มันเกิดเลยเด้
ครับผม
นี่แหละ นี่
ปีหน้าหนูไม่เอาแล้วนะคะท่อนสอง
คือถ้ามีพันผมบอกว่าเอาท่อนแรกเหมือนที่อาจารย์พาทำอยู่นั่นเห็นไปก็ไปดูของอาจารย์แล้วนี่เห็นว่าทอด
ที่เหลือ ให้ใครก็ให้ไปเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ดูเอาว่าเขาปลูกมันแค่800 ต้นเขายังกล้าได้9 ตันกว่า บัดนี้มาเห็นบ่แง่กันมับแบบนี้
ปีนี้แง่เบิด
ผมบอกว่าเอาเถอะนะแค่6-7 ตันนี่ก็เว้ายากอยู่เด้ขันปุ๋ยบ่พอแต่ว่าแค่บัดนี้ไอ้800
ค่ะ
ต้นน่ะปุ๋ยมันพอหยังต้นมันน้อย
มันหน่อย
ปุ๋ยคู่หนึ่งใส่แมงเต็มที่หอดพุ่น
ค่ะ
บัดนี้ปีหน้าเจ้าเฮงใส่หน่อยกว่าเก่าซ้ำปุ๋ยเพราะว่านึง
อาจารย์แล้วมันจะแก้ไขทันไหมครับสำหรับที่
ที่ปลูกไปแล้วนี่
ปลูก
ตรงนี้ก็เพิ่มผลผลิตเอา
อ๋อเพิ่มผลผลิตโดย
แล้วต้องเพิ่มยังไงล่ะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวเขียนสูตรปุ๋ยให้แล้วก็เพิ่มแต่มันไม่ได้เพิ่มมากเด้อบ่แม่นว่าจะไปเพิ่มแบบจังซี่บ่ได้เด้อจัง
อ๋อ
ค่ะ
ซี่เฮาซี่หัวได้เด้เนี่ย
อ่าฮะครับ
อาจารย์หนูจะเอาท่อนนี้ได้กี่กิโลเนี่ยเอาให้ผมชี้ให้ก็ได้เนี่ย
ครับ
ต้นนี้เนี่ยถ้า1 ปีเนี่ยผมให้เต็มที่เลยนะ
ครับ
ไม่เกิน22 โลหรอกครับ
ครับ
เนี่ยต้นนี้อาจจะได้ถึง27 28เกือบถึง30ต้นแรกจะได้แต่ต้นที่2ที่3มันจะบ่ได้แต่มันงามกว่าก็จริง
อืม ครับ
ครับ
อย่าดูแต่ต้นนะครับให้ดู
อันนี้ระยองสีบอกเรื่องอะไร
ไม่มู่ไหมากค่ะก็เลยลองไม่รู้เลย
ระยองสี ระยองสี
ดีไหมคะอาจารย์
ดีดีแป้ง
มันทุกอันคือกันหมด ไม่มีอะไรดีเกินใคร
เริ่มยืดแล้วก็เหนียวกันนี่
แต่ถามว่ามันไม่ดีเกินใครเพราะอะไรก็เพราะมันเป็นมัน
อันนี้คืออีเหลืองน้อยใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นระยองอีกสักพันหนึ่งครับอีเหลืองน้อยจะเป็นอีกแบบนึง
ครับ
แป้งไหมคะอาจารย์
แป้งว่าแป้งอยู่ที่ปุ๋ย
สายแปะ
โอ้บอก
อืม
โอ้ยแล้วยังติดยังดีค่ะหวาน
เห็นไหมต้นที่3เห็นไหม
อ่า
ต้นริมสุด งาม
อันนี้หนึ่งไหมคะอาจารย์
ครับ
กินหมดยังถ้ากินหมดก็หนึ่งครับ
อ่า
อ๋อจะได้เลือกเอาต้นใด
ครับ อันนี้ก็อันนี้3อันนี้ก็2แล้วนี่
อ่า
อันนั้นก็2
อันนี้หนึ่งแน่
อันนี้เนี่ย
เป็น
ๆนี่ไม่เห็นเงาแล้วอาจารย์
ไม่เห็นเงาก็แสดงว่าเป็นหนึ่งแค่นั้นเองมันกินของมันเองครับถึงจะฝังดินมันก็กิน
อืม ครับ
เพราะธาตุอาหารคงค้างมันเยอะ
นี่มันบ่กินเนี่ยบ่
อย่างที่ผมบอกไง
ครับ
กินเลย
อันนั้นก็ท่อนที่2กับท่อนที่3เนี่ยสอง ก็ถามว่านี่เห็นมันงามๆนี่เวลากู้เนี่ยบอกล้าแซงต้นนั่นนะผมบอกไว้ให้ เอาเถอะนะลองก็ได้ครับเพื่อเสื้อกับตอนที่กู้เนี่ยค่อยเบิ้ง
อืม จำไว้นะครับวันนี้ท่านผู้ชม
เพราะอย่าลืมว่าที่เขางามเพราะว่าหนึ่งรากเขาเยอะ
ครับ อืม
เขาหากินได้เยอะ
ครับ
แต่พูดถึงว่าธาตุอาหารที่เขาจะส่งไปให้มันควบคุมเครื่องความแน่นความอะไรของพืชมันยังไม่พอมันบ่คือท่อนแรกท่อนแรกเนี่ยมันบ่ค่อยได้ลีลาคือโมดอกมันสิไปแบบของมันเนิบๆดอกแต่ว่าพอตอนยกขึ้นมาปุ๊บเอ้ามันบางทีมายืนพิจารณาเด้มันแซงเขาได้มองได้
ครับ
ทั้งที่ต้นนี่โอ้โหต้นนี่นาที่บอกว่าขาดร้อยอ่ะเห็นไหมล่ะแต่ว่ามันขาดร้อยบ่ได้เพราะว่าหนึ่งผมบอกว่าธาตุอาหารคงค้างเนี่ยตัวสำคัญ
ครับ อืม
คือมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดงานวิจัยตัวนี้ไว้ดอกอาจารย์เฮ็ดผู้เดียวตั้ง5-6 ปี
ครับ
เจ๊งแล้วเจ๊งอีกคุณดอก <laughs> กลัวสิกล้ามาบอกก็เจ้า
อ่าฮะ <laughs>
เพื่ออย่างอาจารย์กับเพราะว่าคืออาจารย์เฮ็ดมันเนี่ยเนาะปลูกมันเนี่ยอาจารย์ทำมันมาตั้ง เป็นงานทดลองอาจารย์ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจารย์อยากรู้ว่าเนี่ยปลูกมันคือกันเจ้าจังเจ้าวางงามๆเนี่ย เอ้า ต้นนั้นมันได้25 กิโลแต่ว่าพวกนี้มันคือบ่ได้ 25มือกูนี่เดี๋ยวเจ้าสิได้เห็นดอกเพราะว่าเจ้าเห็นงานทดลองเจ้าไว้แล้วนี่มาแต่นี่ต้นนี้มันก็ปลูกพร้อมกันกับมูลบอลเนี่ยต้นที่3น่ะ
ครับ
ค่ะ
มีเท่าไหร่5 ต้น ปุ๋ยเจ้าก็ให้ทอกันนี่ยังให้ทอกัน เอ้ามันคือได้ซ้ำนั่นเนี่ย
อืม
ดินอยู่นี่
ครับ
อยู่หนองกรุงศรี
ครับ
ตำบลหนองหิน
ครับ
ก็ไม่ใช่ดินสารคาม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
จะบอกว่าของเจ้าดีกว่าของข่อยดีกว่าบ่ได้เพราะมันอยู่ในที่ของเจ้าหมด
อ่า
เจ้าถือปุ๋ยมาเจ้าก็ใส่คือกันหมด
ครับ
ให้น้ำเจ้าก็ให้คือกันหมด แต่ที่บ่คือกันคือท่อนพันธุ์อยู่คนละช่วงแค่นั้นเอง
อืม เท่านี้เอง
เนี่ยเท่านี้เองเห็นว่าเนี่ยเห็นเจ้าว่างามๆป๊าดกูก็ได้10 ท่อนมาแล้วนี่ไม่น้อย
เออ
ก็ใส่แมง10
เนี่ย
ท่อนน่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาปุ๊บผมบอกว่าท่อนที่แรกเนี่ยมันบ่ได้เรียนรู้เรียนหาว่าธาตุอาหารมันกินบ่หมด
เห็น อืม
ไอ NPK บ่ต้องไปถามมันหรอกครับพวกนี้มันกินได้หลายที่จังกินต้มไก่นั่นแหละไก่3 ตัวเจ้าก็กินหมด เห็นบ่ล่ะข่าตะไคร้ใบบักกูดอยู่หันเจ้ากินบ่
กินกันน้อยๆ
กันนั่นไงเพราะมันเป็นธาตุอาหารเสริมเห็นบ่ผงชูรสที่ใส่ในหันเจ้ากินได้เพราะมันเป็นน้ำแกงแต่ว่าขันอยู่ในซ่องเจ้าตักสดบ่ล่ะ
บ่
ก็นั่นไงเห็นบ่แต่พืชมันมีความจำเป็นต้องกินแต่มันกินน้อยแต่มันขาดบ่ได้จากช่วงอายุของมัน
ไม่ครับไม่ละ ครับ
มันต้องกินอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างเหมือนกันหมดคือเฮาเนี่ยแหละสิมากินเขาแต่กับอะไรนะเขากับเกลือ
ครับ
เมื่อใดก็จำเขาเกลือจำเขาเกลือพุ่นแล้วโรงพยาบาลเราอยู่ถามหาเจ้า เพราะว่าเขาขาดธาตุอาหารเขาก็เหมือนกันเดี๋ยวเขาพอเขาอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็หูแล้วเนี่ยมันเขาเห็นชัดเจนเลยว่าตอนมันเกิดเป็นใบ2-3
อืม ครับ
ใบเนี่ยโอ้ยดีใจเกิดหมด
ครับ
อันนั้นไม่ได้เถียงกันว่านี่มาฮอดมื้อนี้จักเดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ปลูกหลังสงกรานต์ค่ะวันที่17 เมษายน
บัดนี้ต้นนั้นอยากปลูกว่าเพราะอาจารย์บอกแล้ว
<laughs> เอาได้ปะ พี่นานนะสิเอา
<laughs>
นั่นแหละอันนี้มามื้อนี้เพื่อเพราะว่าอยู่นี่
ตอนมัน เก็บเบิดไปเลย
ครับ
เนื่องจากอยู่นี่เป็นแปลงมันเป็นหลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาท่านี่ถึงบอกว่าบัดนี้อาจารย์มาได้ให้ความรู้เต็มที่แล้วบัดนี้เขาจะได้เฮ็ดงานร่วมกัน ว่าเขาเฮ็ดจังไดมันจะไปถึงเป้าหมาย
อืม ครับ
ผมบอกตรงๆว่าเขาเฮ็ดงานเกษตรนี่เป้าหมายเขาคือต้องมีผลผลิต 2-3 เท่าตัวนะ จากที่มันเป็นอยู่
ครับ
ปกติที่เจ้ากู้มันมื้อนี้เจ้าคิดว่ามันจะตกไรจากตัน
มันเพิ่น15 เดือนเลยค่ะอาจารย์
คิดว่าจะได้ไรจากตัน
หนูกาไว้เลยละ5 ตันกว่าค่ะแต่ว่า15 เดือน
เห็นป่ะ
มันเลยขวบ
อันนี้ 15 เดือนได้ไรละ5
อืม
ตัน อันเจ้าเฮ็ดไร่ของเจ้าเนี่ยไร่เดียวจะได้9 ตัน แค่เก้าไอ้เท่าได10 เดือน11 เดือนเจ้ากู้แล้ว เพอๆกันเป็นของเขาจะได้2 รุ่น แต่แม่นได้2 รุ่นใส่ก็เพิ่นเอาสมมติว่า7 เดือนเจ้าออก
ครับ
เจ้าปลูกได้2 รุ่น
ครับ
นี่ค่ะ
เจ้าได้8 ตันเจ้าก็ขี่เพิ่นแล้ว
แม่นค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดปีเดียว2
อืม
รุ่น
วันนี้เกษตรกล้วยก็จะมาต้องมาถามคุณอ๋อยเบญจวรรณเจ้าของ แปลงมันนะครับ ที่ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้ว
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนค่ะ
4 เดือนนะครับ
เดือนสิงหาถึงจะ5
วันนี้4 เดือนนะครับดูต้นนะครับ
4 เดือน
สมบูรณ์นะครับ จากต้องถามคำถามคุณอ๋อยมี3คำถามมาแรก เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่และก็ระบบของจุลินทรีย์ทั้ง 16 พดของอาจารย์พจน์ที่เป็นน้ำหมักที่ฉีดทางใบด้วย มันเป็นยังไงบ้าง
มัน
เมื่อก่อน
ขึ้นช้าค่ะ
ต้น
มันแม่นค่ะแล้วใบเพิ่นสิโลดเร็วค่ะ
ใบหล่นเร็วร่วงเร็ว
ใช่ค่ะร่วงเร็ว
ครับ
อันนี้มันสิใบแหลกแล้วก็แดด
ใบ
แห้งเพิ่นบ่เหี่ยว
เอาไม่เหี่ยวสู้แดด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทางดินนะครับดิน
ดิน
เนื้อดินที่
เนื้อดินซุยกว่าเก่าค่ะ
อ๋อดินคือดินซุย
แม่นค่ะ
แล้วที่สำคัญเห็น ไส้เดือน
แม่น
ไส้เดือนเยอะเลยมูลไส้เดือนเต็มไปหมดเลยทั้งเล็กทั้งไส้เดือนใหญ่
แต่ก่อนถ้าเราไม่โรยดำๆสารปรับปรุงดินนะคะ
นะครับ สารปรับปรุงดินครับ
มันจะคุยยากเล็กน้อยเดือนนี้สิคุย
ดินมันจะแข็ง
ค่ะ
มันจะด้าน
ดีกว่าปีที่แล้ว ไส้เดือนกำลังขึ้น
นะฮะดูไปเดินไปดูตรงนั้นนะไส้เดือนนะครับอันนี้มันแค่4 เดือนกว่าๆนะครับสำหรับของ คุณอ๋อยเบญจวรรณนะครับเราเห็นได้ชัดหนึ่งคือน้องมันเนี่ยออกมากินหาอาหารบนผิวดินเลย
ค่ะราก
นะรากเต็มไปหมดเลย
เนี่ย
และที่สำคัญมูลไส้เดือนนะครับอันนี้หยิบให้ดูหน่อยครับอันนี้มูลไส้เดือนนะครับ ไม่ใช่ เหมือนเท่ากับมูลหมาเลย <laughs> มูลโอ้โหมันก้อนใหญ่มากครับแปลว่าตัวโตมากนะครับ มีความแตกต่างไหมสำหรับที่เราได้ใช้มา4 เดือน
แตกต่างค่ะ
เนี่ย แตกต่างเนาะ และคาดว่านะครับ ผลผลิต ที่เคยคุยอยู่ไหมครับคุณน้อย
เคยค่ะ
ครับ
วันสองวันก่อนก็คุยอยู่
เป็นยังไงครับ
หัวมาเร็วค่ะ
หัวมาเร็วตอนนี้ประมาณไหนแล้วเพราะว่าผมจะไม่คุยเพราะว่าปกติแล้วไม่ค่อยคุยก็คือจะสรุปในวันที่เราเก็บกู้เลยนะครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้ามัน4 เดือนหนูคุยตอนนั้นหนูคุยตรงนั้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ไม่กล้าคุยว่ากลัวมันเน่าเพราะว่าเราจะประกวดเนาะ
ครับ
ประมาณ ใหญ่กว่าหัว
เท่าไหนเท่าต้นนี้บ่เท่าต้นมั้ย
ค่ะค่ะประมาณต้นนะคะ
อ๋อประมาณต้นแล้ว
ไปดูได้ค่ะนี่แหละประมาณนี้แหละ
ซึ่งเราปลูกมันคละก็คือใช้ท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่ 3อย่างตรงนี้เราเลื่อยเป็นท่อนที่เท่าไหร่นะน้อย
ใช่ ค่ะ ต้นนี้นะอาจารย์ว่าน่าจะเป็นท่อนที่สองค่ะ
ครับ ท่อนที่2สะดือโพนะครับ
จะดูโผล่
ไอ้ต้นนู้นนะครับที่
เนี่ยต้นนี้ท่อนที่หนึ่ง
ท่อนที่1นะครับ แล้วจากที่อาจารย์มาตรวจสอบนะครับ แล้วนะครับวันนี้อาจารย์ยังอยู่กับเราอยู่กับคุณอ้อยอยู่นะครับว่า ในการใช้มันท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3ปีหน้า หลังจากที่เราใช้ปีนี้ละปีหน้าคุณอ๋อยจะใช้ทิศทาง
จะเอาท่อนที่หนึ่งค่ะสองสามให้พวกไปเลย
เอาท่อนที่1อย่างเดียวท่อน2
ค่ะ
3ให้พวกไปเลย
ให้พวกไปเลย
เนื่องจาก มันเห็นความต่าง
เห็นค่ะ พออาจารย์มาแนะนำแล้วเงาก็ต่างกันค่ะอาจารย์ เงาก็ใหญ่กว่ากัน
แล้วเปอร์เซ็นต์เรื่องหัวเปอร์เซ็นต์เรื่องความโตหรือน้ำหนักที่เราจะขาย
ค่ะ
ก็แตกต่างแน่
ค่ะ ใช่อาจารย์ก็แนะนำบอกว่า น้ำหนักก็ต่างแน่ๆแต่ที่เราเห็นเพราะตอนนี้เรารู้ว่าเง่าต่างกันแล้วล่ะค่ะ
ๆครับ
แต่อาจารย์บอกว่าเวลาขูดหัวก็จะต่างน้ำหนักก็จะต่าง
ครับผม หลังจากที่ช่วงที่2ผ่านมาก็คือที่เราใช้มาแล้ว4เดือนหลังจากนี้นะครับช่วงที่3คุณอ๋อยจะดูแลเขายังไงต่อ
ตอนนี้ฉีดค่ะ
ฉีดพ่นทางใบ
ตอนนี้ฉีดทุกอาทิตย์นะคะตอนนี้ฉีดสูตร2ค่ะผสมกับปุ๋ยเกต0060ค่ะฉีดทุกอาทิตย์
ฉีดทุกสัปดาห์ ครับ ทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เราตอนนี้อาจารย์เขียนสูตรเพิ่ม
ค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งและขยายหัวให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทางดิน
ค่ะ ทางดินก็น้ำหมักโอ้ยปุ๋ยอินทรีย์เคมีหมักแล้วค่ะผสมกับหนูตอนนี้หนูผสมกับ0060ค่ะหมักไว้แล้วก็เอามาโรย
ครับ สาร ครับ ครับผม
10 วันกำ2 กำแล้วแต่
ค่อยๆเติม
ค่ะเติมอยู่เรื่อยๆ
นะครับวันนี้นะครับก็ทิศทางของการปลูกมันเนาะซึ่งแตกต่างกับทุกๆปีที่คุณอ๋อยใช้ทั้ง16พดของกรมพัฒนาที่ดินในน้ำหมักหลักหมื่นและสารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่ด้วยเคมีของอาจารย์พจน์เนี่ย วันนี้ได้ใช้แล้วมีทิศทางอย่างไรถึงกับปีหน้า
ค่ะปีหน้าก็ว่าจะทำเลยเพราะว่าแต่ก่อนนะคะก่อนที่หนูจะยังไม่ใช้ของอาจารย์นะคะ
ครับ
ปุ๋ยมันก็จะเปลืองเพราะว่าเราไม่ได้หมักนะคะเราก็ใส่กำ
สาดเลยหวานเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เลยทีนี้ตอนนี้สมมติว่าหนูหมัก ถุงหนึ่งปกติเราใส่ถุงละไร่เนาะปุ๋ย
ครับ
ตอนนี้เราหมัก ปุ๋ยถุงหนึ่งหนูใส่แปลงนั้น
ครับ
แปลงถัดไป5 ไร่แต่หนูใส่ของปุ๋ยอาจารย์
ได้ถึง
ถุงปุ๋ยถุงหนึ่งแล้วก็ของอาจารย์
ปุ๋ยเคมี
ตันหนึ่งใส่ได้5
ครับ
ไร่
5 ไร่
ค่ะ5 ไร่ไม่หมดหรอกเราก็มาใส่มันเทศด้วย
ก็ ใช้ได้หลายส่วนเลยนะครับ
ใส่ได้เยอะแล้วก็ดินมันก็จะเขียวกว่ากันค่ะอาจารย์
ดินก็เขียว
ค่ะ
ดินก็ดีนะครับไปแล้ว
แม่เดินมาถามแม่ถามเลยเอ้าดินที่เขียวดีแท้มันใช่อย่างไร
<laughs> เนี่ยครับดินเห็นนะครับดินเขียวดินแหล่อย่างท่านผู้ชมเห็น
เนี่ย ราก ค่ะ
แล้วรากขึ้นออกมาหาอาหาร ถ้าอย่างนี้อาจารย์บอกว่าทิศทางในการ หาเจริญเติบโตของมันนี่เป็นทิศทางที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ายินดีกับคุณอ๋อยด้วยนะครับที่มาถูกทางแล้วนะครับผม
ถ้ารู้จักก่อนหน้านี้หนูว่าคงทำได้ดีกว่านี้
อันนี้ ไม่เป็นไรทุกอย่างมีการเริ่มต้นเนาะ
ค่ะ
วันนี้จะมีอะไรฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับที่เราได้ใช้มาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าไป 30% แล้วนะ4 เดือนนี้
ก็อยากให้พี่น้องลองมาศึกษากับ ของอาจารย์พจน์อะค่ะเกี่ยวกับพอดอจุลินทรีย์อะค่ะมัน
ครับ
หนูว่ามันดีค่ะตามที่หนูใช้แล้วคิดว่าดีเห็นผลค่ะ
เห็นผล ครับผม
ลองศึกษาดู
เกษตรกล้วย ครับเกษตรกล้วยก็จะมาติดตามเนาะ แปลงมันของคุณอ๋อยทั้งระบบเทวดานู่นเนาะแล้วระบบน้ำหยดนะครับแล้วก็มันต้นนะครับทำเป็นมันต้นนะครับเพื่อเข้าประกวด
จะใช้กับทุกอย่างเลยค่ะที่ปลูก
ครับ
มะละกอมันเทศก็จะใช้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ค รับใช้กับทุกพืชด้วยนะครับทั้งมันเทศทั้งมะละกอทั้งอ้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันสำปะหลัง นะฮะเห็นผล วันนี้ก็จะปลูกทุเรียนด้วย
ทุเรียนด้วย
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยจะมาอัปเดตเนาะแนวทางการทำมันสำปะหลังของคุณอ๋อย ว่าวันสุดท้ายที่เราเก็บกู้ผลผลิตจะได้ผลผลิตอย่างไรนะครับ มาติดตามกับเกษตรกล้วยๆดูเนาะ
รอติดตาม ค่ะ
วันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะคุณอ๋อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
กระบะมาเอากระบะมาปุ๊บเสร็จแล้วสารปรับปรุงดินเราเนี่ย25 กิโล ครับตอนนี้ ในสารปรับปรุงดิน25 กิโลเราต้องเอาถัง200 ลิตรมาทำน้ำหมักก่อน เอาตอนนี้เราจะเร่งต้นเร่งรากเร่งใบเนาะอันนี้ผมเขียนให้แล้วแล้วก็น้ำหมักสูตร2